บอสพอลไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เตรียมฟ้องเอาผิดพิธีกรคอ รับผลประโยชน์เทียบเท่ากับกันกันตาถาวร แต่ลอยลำทำทีแฉบริษัท ประเด็นร้อนยืดยาวยังไม่จบลงง่ายๆ สำหรับคดีดิไอคอนกรุ๊ป หลังจากมีการจับผู้ต้องหาในล็อตแรกจำนวน สิบแปด คน หนึ่งในนั้นคือกันกันตาถาวร มินพิชยาและแซมยุรนันท์ สังคมจับตาว่าจะมีคนดังเอี่ยวในคดีนี้อีกหรือไม่ และความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ ทนายความของบอสพอลเดินทางไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร พร้อมให้สัมภาษณ์ บอกว่าบอสพอลอยากให้ดำเนินคดีอีกคนคือ พรีเซนเตอร์อักษรย่อคอ เป็นพรีเซนเตอร์ก่อนคุณกันกันตาถาวร ตอนนี้กำลังดูสัญญาของคอ ซึ่งได้ผลประโยชน์ตอบแทนเหมือนกับบอสกัน แต่ยังไม่ตกเป็นผู้ต้องหา และยังออกมาแฉในหลายรายการว่าบริษัททำไม่ถูกต้อง